อันนี้แม่กับลูกแล้วไงครับ
แม่ก็ลูก โอเคค่ะถูกต้องค่ะ
ไม่เขาไม่เท่าหรอก
One two three ขอบคุณค่ะ
แม่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
53แล้วค่ะ
53
โอ้ ใกล้เคียงกับผมนะ
แกเคลียร์
ยายสมรเท่าไหร่
ไม่บอกว่าลุงพลจะมาแต่งตัวสวย
หน้างาน
ไปแล้วไปมาแล้ว
แต่ไม่เจออาจารย์
เอออาจารย์เสไม่บอกเลย
ไม่เจออาจารย์
เอ้า ผมก็ บอกว่ามานี่ตั้งแต่นี่มารับ ไปหน้างานแล้วนะ
ไปแล้วไปจะปักหมุดไปที่โน่นเลย ไปก็เจอเห็นเขา
ไม่รู้ใส่ผมน่าจะสวนทางแล้ว
จัดโต๊ะ คนเยอะไหมพวกนี้
น่าจะเยอะอยู่
ทำไมเก้าอี้น้อยจัง
อัตคัด ไม่ใช่คือไม่ใช่อะไรหรอกก็พื้นที่มันแคบๆก็ประมาณนั้นแหละ
แคบมากเลยนะ
แคบมันไม่ใหญ่
เฮ้ยยังคุยกับเสืออยู่ว่า ที่นี่ การศึกษานอกระบบ
สวัสดีค่ะ เป็นไงห้อง
โอ้สุดยอดเลย
นอนมวนบอสวยไหม
สวย
โอเคเป็น
แกอีกแล้วเนี่ย
ฮะ
เป็นประเด็นนี้ป่ะเนี่ยใช่คนแก่เนี่ย
ไผ่กุญแจอย่าง
ใส่เป็นประเด็นเราใส่คนแก่
บ่ได้เป็นประเด็นนี้อย่างสิเป็นประเด็นแม่งอีอย่างโอ้โอเค เป็นยังไง เย็นไหมเดี๋ยวก่อนถามนิดหนึ่ง
คนแอร์เย็นไหม
เย็น
เย็นก็จบค่ะ
โอเค เอา
หนาฟ้าเข้าห้องแล้วเหรอ
เอาวันนั้น
ตามหาซิหมดพื้น
ก็พักกับใคร
เนี่ยพักข้างบน
ไม่ข้างล่างก็มีป้า
ว่าพักข้างบนข้างบน
คุณแม่บอกว่าทำไมไม่บอกเลยว่าลุงกับป้าจะมาจะได้แต่งตัว
จะได้แต่งตัวสวย
เอ้าบอกว่าไม่เซอร์ไพรส์
ป้าไม่ได้แต่งตัวสวยค่ะ
มันจ้ะ
ใครมาบ้านสมอนอ่ะ
บ้านยาย30กว่า จากนี้ไปบ้านยาย30 3 36 37 38
เอาอีกแล้ว
หุ่นไปทายไหม
โรงแรมเรา เดิมเลย
นี่นะคะ ถ้าไม่มีเสือก็ไม่มีสมอนวันนี้ เพราะว่ามีเสือ
เขาเลี้ยงหมูกระทะผ่านไป3 เดือน4 เดือนแล้วยังไม่ได้
ถ้าไม่มีสมอนก็ไม่มีเสือ
ก็ยายจะ
ยังไม่ได้
ก็คอมเมนต์เขาทุกวันทุกวันไงอาจารย์ คอมเมนต์ฝากช่องทุกวัน
เป็น FC
เป็น FC เขา ก่อนจะไปวังน้ำเขียวน่ะ
เขาไปเมนทุกไลฟ์สด
ตื่นมา
ยังไง
หก
แกใครให้พิมพ์
ฮะ
เขา ฝากช่องของเขาในช่องไลฟ์สดเสือพาไปตอนนั้นนะ
แกพิมพ์ยังไง
แกพูดเอา
พูดเอา
ติดเรื่องถูก
พูดแล้วก็อ่านดูก่อนว่ามันถูกไหม
อ๋ออ่านได้
อ่านได้แต่เขียนไม่ถูก
อ๋อเหรอ
อ่านได้แต่เขียนไม่ถูก เก่งไหม
ได้แต่เขียนไม่ถูก
อ่านได้เป็นบางคำที่ง่าย ๆ ที่เราพูดไปว่าเราอ่านถูกไหม เราสะกดถูกไหม แต่ละแต่เขียนนะเขียนไม่ถูก เป็น YouTube ที่ช่องไม่อ่านหนังสือไม่ออกนะคะ FC
ช่องยิง
ช่องยิงช่องอ่านหนังสือไม่ได้นะคะ
กิจกรรมหรือว่างานกี่โมงครับพรุ่งนี้
ก็ประมาณ8 3 8 8 30
8:30
อันนี้แม่กับลูกแล้วไงครับ
โอเคค่ะถูกต้องค่ะ
ไม่เขาไม่เอา
one two three ขอบคุณค่ะ
แม่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
53แล้วค่ะ
53
โอ้
ทำไม
เคียงกับผมนะ
แกเคลียร์
ยายสมอนเท่าไหร่
ครับเตียงคู่อยู่ด้านบนเหรอครับ
ไม่ได้ยิน
อ๋อเอาเป็นเตียงเดียวหมดเลยเหรอครับ ข้างบนนี้อยู่ได้เหรอครับ
อยู่ได้ทุกห้อง
ได้ไหมฮะข้างบนนี้ได้เหรอ
แดงมาหน่อย
ข้างบนนี้อยู่ได้ใช่ไหมครับ
ใครอยากอยู่ห้อง
มาสุรินทร์ครั้งแรกไหม
ครั้งแรกครับ พาไปเที่ยวหน่อยไหมฮะ
ก่อนจะแยกย้าย
นี่
คนนี้น่าจะมาจนเชี่ยวชาญทุกซอยแล้ว
บ้านเสืออยู่ตรงนี้เองใกล้ๆเนี่ย เห็นแกบอก
อะไร
เที่ยงคืน
ผ้าไหมอะไรนะผ้าไหมงามประคำสวยแล้วนั่น
ประคำสวยบอก ใช่ไหมเสือ
ของสุรินทร์เลยเหรอ
ไม่สุรินทร์น่ะข้าวสารขาวลูกสาวสวยข้าวสารขาวลูกสาวสวยผ้าไหมของสุรินทร์สุรินทร์จริง
โอหวานข้าวสารขาวลูกสาวสวยนั่นนครปฐม
ๆไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ไม่มีส้มโอยายยังไม่ได้เอ่ยส้มโอเลยผ้าไหมสวย
เอาเขาเลือกเอาเขากุญแจห้องไปอีกแล้ว
ห้องที่เหลือ
แต่ห้องไม่เบียดด้วย
ห้องที่เหลือเหรอ
ลุงพลเหมาหมดเลยละกัน
ไอ้พี่โกห้องที่เหลือเหรอห้องครัวน่ะ
ไม่แพง
อันนี้ถามจริงนะแม่ครั้งแรกเลยใช่ไหมที่เปิดเนี่ย
ใช่จ้ะไม่ใช่ครั้งแรกมีอยู่ในเมืองแต่เป็นรายเดือนจ้ะ
ค่ะอ๋อ
18 ห้อง3ชั้น
อันนี้เปิดใช้บริการนี้คือครั้งแรกเลยใช่ไหม
ครั้งแรกจ้ะ
โอ้
รายวันครั้งแรกแต่ว่ารายเดือนอยู่ที่ในเมืองแล้ว
อยู่ในเมือง
อันนี้มีทั้งหมดกี่ห้องนะคุณแม่
12 ห้องจ้ะ
12 ห้อง
สวยงามพรีเมียมมาก
แล้วเปิดได้2 วันเราเข้ามาอยู่
จ้ะ
เปิดได้2 วัน
เฉพาะที่นอนหลังเท่าไหร่
เฉพาะที่นอนนี่แพงมากไม่อยากพูดเดี๋ยวไม่เชื่อ
พูดเลยค่ะแม่
ให้มาดูเลยค่ะ ให้มาดู
เราไปนอนดูเองใช่ไหม
ต้องไปนอนดูเองค่ะ
พูดเลยแม่พูดเลยพูดเลยค่ะ
ไม่ต้องบอกไปต้องดูเองเลยค่ะ ต้องดูเอง
อ๋อต้องดูเอง
ใช่ต้องไปดูเองแล้วก็นอน
เฉพาะเตียงนะ
ที่นอนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับเตียงที่นอนอย่างเดียว22,000
หนามาก
ไปทางพี่นวัดไปทางพี่นวัด
เท่าที่นอนมาเนี่ย
ที่นี่ดีที่สุดแล้วค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบนะ
เมื่อกี้ผ่านมามีข้าวหลาม
ข้าวหลามบ้านท่าศิลา
มีข้าวหลามลืมเมียขาย
อ๋อเหรอ
ชวนพ่อฟื้นซื้อพ่อฟื้นบอกบ่ซื้อบ่ซื้อ กลัวลืมเมียพ่อ
แม่เข้ามาอีก
ลืมแม่คนไหน
โอเค
บอกพ่อฟื้นพ่อฟื้นมีข้าวหลามลืมเมียบ่
พูดได้เลยพูดแนะนำห้องได้เลย
ที่นอนดีมาก
ที่นอนของหนูดีมากค่ะหนูใช้อย่างดีที่สุดทุกอย่างเป็น
ราคาเท่าไหร่ครับที่นอนเฉพาะที่นอน
ไม่อยากบอก ต้องเห็นก่อนแล้วต้องดูก่อน
เห็นแล้ว
14 นิ้วค่ะ
22,000
เฉพาะที่นอนเตียงเท่าไหร่
เตียงก็แพงค่ะของโลตัสทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเตียงโลตัสมันแพง
เตียงเท่าไหร่
คือทุกอย่างแม่ใช้อย่างดี
ใช้อย่าง
อย่างดี
หนูใช้อย่างดี
แล้วเราก็ดีใจนะที่ได้มา
ไม่ว่าจะเป็นสุขภัณฑ์หรือว่า
ใช่เราดีใจมากเราได้มาพักเป็นกลุ่มแรก
ไม่เป็นไรค่ะหนูทำให้ลูกค้าได้
ประทับใจ
พอเข้าไปห้องปุ๊บนี่ประทับใจแล้ว
ใช่ค่ะ
โซฟาก็สวย
มีหน้าห้องเลย
อยู่หน้าห้องเองพอดีเลย
ตอนนี้ก็ลุงมาถึงแล้ว อะไรนะ
เดี๋ยวไปแต่งใหม่ทัน
หนูแต่งตัวสวยกว่านี้
เขาไม่บอก
อ้าวก็บอกอยู่แล้วก็บอกอยู่แล้ว
จะได้เซอร์ไพรส์ไง
ไม่ได้บอกว่าไม่ได้มา
แม่แยกแม่บ้านแยกภาษาเรนบ้าน
พูดสวย
พูดสวย
สวย
คุยกันรู้เรื่องไม่สวยกับตัวเขมร
คนละอย่าง
ฟังกันออก
คนละสำเนียง
สวยจะคล้ายๆบ้านอะไรที่เราไปทอดผ้าป่าที่มุกดาหาร
แบบ จาโดย นอดดะ
จุกะนี่คืออะไร
จุก้าภาษาเขมรแล้วเขมรใช่ เขมรไม่ใช่สวย
ยายไม่อยู่กับเมีย
นักจัดรายการอยู่
ยายลาว
เอาเลยครับ
ลาว
ยายสมรถ่ายให้ก็ได้
ยายถ่ายแล้วยายจะส่งให้หนูยังไงอ่ะ
ก็ถ่ายเครื่องหนูไง
กล้องนั้นเนี่ยเขาถ่าย
ของหนูแบบ คือโทรศัพท์กระจอกมาก
ก็มีไลน์ลูกสาวอยู่ส่งไป
จะไปส่งให้ส่งให้นะคะ
มาอันนี้มันถ่าย
ไม่ของหนูถ่ายขี้เหร่มาก
โอ้เดี๋ยว
ของหนูถ่ายขี้เหร่มาก
โอเคเดี๋ยวส่งให้
ถ้ายายสมรจะบอกคนสุรินทร์นี่สวยที่สุดนะเพราะเขาสวย
ยายด้วยยาย
อันนี้
ยายเคยถ่ายคู่กับลุงพลหรือยัง
ยังอ่ะถ่าย
ยัง
เร็ว
โอ้โหไม่น่าถามเลยเอา
<laughs>
โ
ไม่ได้หรอก
อ้าวกดหน่อยกดหน่อยกดหน่อยกดเอ้ย
ลูกสาวไม่มีนิสัยเหมือนแม่เลยเนาะ
สาวเป็นไหนผู้ใดโว้แม่จะเป็นเที่ยวกัน
เอาพอแล้วแม่พอแล้วพอแล้วถ่ายแล้วถ่ายอ๋อถ่ายรูปถ่ายรูป
ย่าจะไปลงคลิปก่อนด้วย
โชว์
ด้วย
โชว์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 โอเคอ่ะอันนี้โอเค
ลงคลิปก่อน
ไม่รู้อาจารย์จองเท่าไหร่
นานๆครั้งนะจะบอกให้
6 ห้อง
คนไม่ถึงคนมาแค่นี้เองครับ
แล้วให้มันเหลือทำไม6 ห้อง
เอาแล้วจะไปให้ใครนอน
เปิดไว้เฉยๆเปิดไว้เฉย
ไม่รู้จะใครจะมานะ
ปกติเมื่อก่อนพวกเราไปก็จะเยอะ
ๆใช่ไหมคะ
เยอะ
แต่ว่ารอบนี้เรามากันไม่เยอะครับ
ทุกทีไปโอ้โห เยอะ
เหรอคะ
20 30 ช่อง
จ้ะ
15 ห้องมันอย่างน้อยไปกันครับ
พอดีของหนูมีแค่12 ห้อง
ว่างโทรศัพท์ไปหน่ะกระบะรถมันห่อนนะ มืด วางไว้นะมันกระบะมันห่อนในรถจอดไม่ไหว โทรศัพท์ อะไร
เปิดแอร์เย็นๆไว้รอแล้วเด้อ
ใส่คนแก่เนี่ย
ไผกุญแจอย่าง
ใส่เป็นประเด็นเราใส่คนแก่
บ่ได้เป็นประเด็นอีหยังสิเป็นประเด็นแม่อีหยังโอ้โอเคเป็นยังไง เย็นไหมเดี๋ยวก่อนถามนิดนึง
คนแอร์เย็นไหม
เย็น
เย็นกระจกค่ะ
โอเค เอา
ดาฟ้าเข้าห้องแล้วเหรอ
เอาวันนั้น
ตามหาซิบทคือ
ก็พักกับใคร ไม่ข้างล่างก็มีป้า
ว่าค่อยพาข้างบนข้างบน
คุณแม่บอกว่าทำไมไม่บอกเลยว่าลุงกับป้าจะมาจะได้แต่งตัว
จะได้แต่งตัวสวย
เอ้าบอกว่าไม่เซอร์ไพรส์
ป้าไม่ได้แต่งตัวสวยค่ะ
ๆมันจ้ะ
ใครมาบ้านสมอนอ่ะ
บ้านยาย30กว่า จากนี้ไปบ้านยาย30 3 36 37 38
เอาอีกแล้ว
อุ่นไปทายไหม
โรงแรมเรา เดิมเลยเดิม